สวัสดีค่ะ ช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นตัวเลขของหวยลาว เป็นเลขเด่นเลขวิ่งนะคะ มีสถิติ 7 งวด ในชุดนี้สูตรนี้นะคะทำแทนงวดที่แล้วนะคะ สูตรที่แล้วที่หลุดไป 13 งวดนะคะ สูตรนั้นเสียดายมากเนาะ แต่ว่าเราก็คิดว่ามันน่าจะถึงอายุสูตรของเขาแล้วนะคะ เพราะว่าสูตรนั้นเนี่ยเดินมาไกลมากนะคะ เดี๋ยวเอาให้ดู เป็นสูตรนี้นะคะ 13 งวด ไม่มีงวดที่ 14 นะคะ งวดที่แล้วสูตรนี้คำนวณได้เป็นเลข 0 นะคะ เอ้ย เป็นเลข 1 ก็เป็นอันว่าหลุดไปแล้ว สูตรนี้นะคะ เดี๋ยวเราผ่านอีกสัก 2-3 งวดนะคะ เดี๋ยวจะลองเอากลับมาคำนวณอีกว่าสูตรจะยังแบบเหมือนอาจจะหลุดสักงวดหรือ 2 งวดแล้วกลับเข้ามาใหม่หรือเปล่านะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างเดินดีนะ เสียดายสูตรนี้มาก ก็เลยเป็นอันว่าในงวดนี้เราก็ทำการคิดสูตรขึ้นมาใหม่นะคะ ก็จะเป็นสูตรที่เดินย้อนหลังนะ 7 งวดนะ ก็ประมาณกลางๆ แล้วก็ถ้าสูตรนี้เดินต่อเป็นงวดที่ 8 นะคะ ก็ยังคิดว่าถ้าเดินต่อเนี่ยก็ยังคงมีอายุอยู่ประมาณอีกสัก 2-3 งวดนะคะ ก็ประมาณไม่เกิน 10 งวดเต็มที่ก็น่าจะหลุดนะคะ แต่สูตรนั้นพิเศษนิดนึง คือเดินยาวมาจนถึง 13 งวดนะคะ กลับมาที่ตัวเลขสูตรของเราก่อน ในงวดนี้นะคะ สูตรที่เราคิดขึ้นมาใหม่นะคะ จะเป็นหลักพัน บวกด้วยหลัก10 คูณด้วย3 หลัก10 คูณด้วย6 นะคะ บวกด้วยหลักหน่วย แล้วก็บวกด้วย 7 คงที่นะคะ สูตรบางคนอาจจะมองเอ๊ะหน้าตามันคล้ายกันนะคะ ก็คือเราจะรันสูตรของเราจนกว่าเราจะเจอสูตรที่คาดว่าจะเดินดีๆ แล้วก็คัดออกมานะคะ บางทีเราไล่การคำนวณมือออกไปเนี่ย ใช้สูตรเนี่ยเขาเรียกว่าสูตรทำมือนะ สูตรเนี่ยค่อยๆบวกทีละหลักทีละหลัก แล้วก็บวกไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้สถิติที่พึงพอใจนะคะ แล้วก็จะทำการวิเคราะห์ออกมาว่าแต่ละงวดนะคะ สูตรที่เรามีในมือ 15 สูตร 20 สูตรเนี่ย จะมีเลขเด่นตัวไหนออกมานะคะ บางคนอาจจะสงสัยว่าสูตรพวกนี้คิดมาได้ยังไงนะคะ ก็คือการใช้หลักตัวเลขนะคะ ทางคณิตศาสตร์ปกติเลยนะคะ อาจจะมีบางงวดอาจจะมีสูตรลบออกมานะคะ ใครที่เคยติดตามอยู่อาจจะเจอสูตรแบบหลักพันลบหลักสิบอะไรอย่างนี้ก็มีนะคะ ก็ยึดตามสูตรละกัน ถ้าเกิดสูตรไหนหลุด เราก็จะทำการทิ้งสูตรนั้นไปนะคะ เราคิดขึ้นมาใหม่ ก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นในการคิดสูตรเลขหวยนะคะ สำหรับใครที่อยากเรียนรู้นะคะ สูตรทุกครั้งที่เราลง เราจะบอกเลขสูตรหมดเลยนะคะ ถ้าอยากจะลองศึกษาดูก็ลองเอาว่างๆนะ ก็คือลองเอาสูตรหลักแต่ละหลักมาบวกกันดูนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดคิดย้อนหลังกลับไปนะคะว่าเดินดีไหม ถ้าเดินดีก็เก็บสูตรนั้นเอาไว้ใช้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นแนวทางสำหรับใครที่ไม่อยากรอสูตรจากช่อง หรือว่าสูตรจากอาจารย์ท่านอื่น อยากจะลองคิดเลขเองแบบนั้นก็ได้เหมือนกันนะคะ ใช้หลักการเดียวกันนะคะ การคิดสูตรหวยไม่ยาก ขึ้นอยู่กับว่าตัวเลขหรือสูตรนั้นๆนะมันจะเข้าหรือเปล่า นั่นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ตัวเลขนี้ก็เหมือนกันนะคะเป็นแนวทางนะ เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะไม่ได้บอกว่ามันจะต้องออกตามเลขนี้นะคะ <coughs> เริ่ม ขออภัยนะคะเริ่มที่สูตรแรกนะคะเราใช้ที่หลักพันเนี่ยก็คือเป็นเลข2บวกด้วยหลัก10รอบนี้คือเลข3นะคะ3คูณ6ได้เท่ากับ18แล้วก็เป็นหลักหน่วยนะคะหลักหน่วยคือเลข7บวกด้วย7นะคะ2บวกกับ8ได้เป็น10 10บวก7ได้17 7บวก7ได้14อันนี้น่าจะผิดแป๊บหนึ่งนะคะ สูตรนะคะเป็นพันคูณ2นะ เป็นพันคูณ2นะคะ10คูณ6บวกหน่วยบวก7นะก็จะต้องแก้ตัวนี้ก็คือหลักพันคือเลข2คูณ2ได้เป็น4ได้แล้ว4บวกกับ8นะคะได้เท่ากับ12 2บวกกับ7ได้เท่ากับ9นะคะ9บวกกับ6ได้บวกกับ7ได้เท่ากับ16ได้เป็นเลข6นะคะวันที่10ออกมาเป็น3086ก็ไปตกที่หลักหน่วยนะคะ งวดต่อไปใช้หลักพันคูณที่2 3คูณ2เท่ากับ6หลัก10คือ8 8 6เท่ากับ48นะคะแล้วก็หลักหน่วยรอบนี้คือเลข6ปิดท้ายด้วยเลข7 6บวกกับ8ได้14 4บวก6ได้10 10บวก7ได้เป็นเลข17นะคะใช้หลักหน่วย วันที่24นะคะผลที่ออกเป็น7230นะคะเราได้เลข7ไปตกที่หลักพันนะคะ ต่อไปนะคะใช้หลักพันคูณที่2ก็คือ14หลัก10คือ3 6 3ได้เท่ากับ18นะคะเราก็บวกที่หลักหน่วยก็คือเลข0บวกด้วย7คงที่นะคะ4บวกกับ8ได้เท่ากับ12 2บวกกับ7ได้เท่ากับ9วันที่27ผลที่ออกเป็น5912เราได้9นะคะตกที่หลักร้อย สูตรนี้นะคะใช้หลักพัน5คูณ2ได้เท่ากับ10หลัก10คือ1คูณ6ได้เท่ากับ6หลักหน่วยคือ2บวกด้วย7 6บวก2ได้เท่ากับ เลข8นะคะ8บวกกับ7ได้เท่ากับ15วันที่31 3575เราได้5นะคะก็จะมีเข้าไปที่2ตำแหน่งก็คือหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วย ต่อไปนะคะ หลักพันคือ3คูณ2ได้เท่ากับ6หลัก10คือ7 7 5 35 7 6 42บวกด้วยหลักหน่วยนะคะคือ5บวกด้วยเลข7 6บวก2ได้8นะคะ8บวก5ได้13 3บวกกับ7ได้เท่ากับ10วันที่3กันยายน0 4 7 3นะคะเราได้เลข0นะตกที่หลักพันเป็นเลข0ตัวต่อไปนะคะหลักพันคือ0 0คูณ2ได้0หลัก10คือ7 7 6เท่ากับ42บวกด้วยหลักหน่วยนะคะเป็นเลข3นะแล้วก็บวกด้วยเลข7ค่ะ2บวก3ได้เท่ากับ5 5บวก7ได้เท่ากับ12วันที่7กันยา2085นะคะเราได้2ไปตกที่หลักพันงวดนี้หลักพันเป็นเลข2 2คูณ2ได้เท่ากับ4หลัก10คือเลข8 8คูณ6เท่ากับ48นะคะเราก็หลักหน่วยก็คือเลข5บวกด้วย7 4บวกกับ8ได้เท่ากับ12นะคะ2บวกกับ5ได้7 7บวก7ได้เท่ากับ14วันที่10 4 2 3 0นะคะเราได้4ไปตกที่หลักพันที่เป็นเลข4งวดต่อไปนะคะหลักพันคือเลข4คูณ2ได้เท่ากับ8นะคะแล้วก็หลัก10คือเลข3 6คูณ3ได้เท่ากับ18หลักหน่วยคือ0บวกด้วย7เลข8นะคะ8บวก8ได้เท่ากับ16 6บวกกับ7ได้เท่ากับ13ถูกไหม6ได้เลข13นะคือได้เลข3ตัวเดียวออกมานะคะก็ยังไปได้อีกสักระยะหนึ่งนะคะสูตรนี้ถ้าเกิดเข้าก็จะเป็นงวดที่7งวดที่8นะคะหลักที่คำนวณเนี่ยค่อนข้างกระจายตัวนะคะไม่ได้เน้นหลักใดหลักหนึ่งนะคะเป็นเลขวิ่งหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยได้ทั้ง3หลักเลยนะคะฝากไว้สำหรับสูตรนี้ขอภาวนาให้เดินยาวๆนะคะต่อไปจะได้เป็นแนวทางของเราได้โอเคสำหรับสูตรนี้ก็คลิปนี้นะคะจบแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ